สวัสดีครับ ลูกข้าวเหนียวบาเพชรครับผมบาเพชรลูกข้าวเหนียวบาเพชรครับวันนี้จากห่างหายไปโดนครับผม อากาศหนาวครับผม หนาวมากครับผมน้ำเป็นน้ำแข็งนะครับผมในคลองก็เป็นน้ำแข็งครับวันนี้กะ หยุดครับเป็นเมื่อหยุดครับผม เป็นวันหยุดกะอากาศครึ้มๆครับผมวันนี้กะมาหาเลาะในคลองครับผม วันนี้ครับก็มาเมือง ว่าจะมีหยังพ่อได้ คิดกินแรกนะครับผม มาครับวันนี้มาใส่บ่วงไว้ครับผมนี่ครับผมใส่บ่วงกลมก่อครับผม ดักนกครับผมเพื่อมีนกยังมาติดครับผมนะดักไปสีหลังครับผม ดักไปสีหลังครับในคลองกับบรรยากาศกับแบบนี้แล้วครับผม นี่แล้วครับผม ตอนนี้ช่วงนี้หนาวครับผมหนาวแห้ง หนาวแห้งหนาวไหลครับช่วงนี้ นี่ครับสภาพนี้เลย นี่ครับผมหนาวแห้งๆครับผมอากาศแห้งแล้งครับผมหนาวหนาวแล้ว เขาเดือนหนึ่งเดือนสองแล้วครับผม อากาศเย็นครับผมเป็นน้ำแข็งครับผมน้อง นะ เหยียบกุบกับกุบกับแล้วครับเป็นน้ำแข็งแล้วครับผม นะเดี๋ยวเข้ามาตามรุ่นน้ำกันครับผม พบกันต่อเช้าแล้วครับผม วันนี้มายามเป็ดครับผมใส่บ่วงไว้หมู่บ้านครับ นั่นครับผมไปแล้วครับบินขึ้นไปแล้วครับผม กลับไปแล้วครับผม มันครับผมพี่น้องพี่น้องติดแล้วตัวนึงครับผม ได้ตัวนึงครับผม มันครับผม เห็นมันไกลๆครับผม นี่ครับติดตัวแนวอยู่ครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ครับผมติดบ่วงครับผมครับผม เดี๋ยวของจริงครับผม นี่เลยครับผม นี่แล้วครับผม A16 ครับผม นี่แล้วมาที่นี่ เด็กของแท้แล้วครับผมนี่ นี่ครับผม ที่นี่ครับผม ไปใช้ไม่ได้แล้วครับ นี่ครับผม ตัวนี้นี่บ่ได้กินง่ายๆนะครับเนี่ย รุ่นนี้ นี่ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ได้แล้วครับผมตัวหนึ่งครับผม ไปใช้ไม่ได้ครับผมนี่เรียบร้อยครับผม นี่แหละครับผม A16 ครับผมฝูงบินต่ำ นี่ครับซ้ำเป็ดบ้านเฮาแล้วครับผม เก็บผลงานครับผม มาอีกหมองหนึ่งครับผม หมองที่สองที่ดักไปครับผมตรงนี้เป็ดหลายครับผม ก่อนครับผม หนาวนี่หนาวครับผมอากาศหนาวครับผม เย็นหนาวครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับผมต้นไม้บ่มีใบไม้ครับผม แต่ตรงนี้ เป็นหลายครับผมแต่ว่ามันบ่ทันได้คุ้นกับตรงที่เราแต่งไว้ครับผม มันบ่เข้าแล้วครับ น่าจะบ่ทันเข้าครับผม ต้องรอให้มันคุ้นกับสถานที่ครับผม นี่ครับผมในคลองนะครับผม เป็นคลองหน่อยๆครับผม ยังครับยังบ่ทันได้ผ่านมาครับผม บ่วงเรายังอยู่คือเก่าอยู่ครับผมที่เฮ็ดไว้แล้วครับแต่งไว้ครับผม นี่แหละครับผม ให้ปล่อย ต้องปล่อยให้มันจักมื้อหนึ่งมื้อน่าจะมื้อนี้ครับผมมันจะเข้า ครับอยู่ในคลอง ยังไม่ได้เข้าครับตัวนี้ครับ ก็ เมืองไว้เป็นการทำมาหากินนะครับผมเราก็ต้องทำมาหากินครับผม นะครับผม นะครับผมรอมันไปครับผมยังไม่ได้เข้ามาครับผมมัน ยังตื่นกับหมอกยังให้แต่งไว้ครับผมนะครับผม หมดแล้วครับผมตุ๊จีนน้องค่อยสิมาดักไหมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ